สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวง ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนั้น ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ราศีกรกฎก็คือท่านที่ผูกดวงตามเวลาเกิดแล้วมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ เรามาดูกันนะคะ ราศีกรกฎเนี่ยมีบุคลิกลักษณะแบบนี้ค่ะ คือชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ แล้วก็มีดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีความอ่อนโยน อ่อนหวาน ใจดีมีเมตตาค่ะ เป็นคนเรียบร้อยละมุนละไม สดใสร่าเริง มีผิวดีนะคะ แล้วก็ว่ากันว่า เอ่อ หน้าเนี่ยจะเด็กผิวพรรณผ่องใสแก่ช้าค่ะ ใจอ่อนขี้สงสาร มีจินตนาการที่ดี รักสวยรักงาม รักความสะอาดสะอ้าน ช่างเอาอกเอาใจ ใส่ใจในรายละเอียดของบุคคลที่อยู่รอบตัวเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ก็มีความรักความผูกผูกพันกับคนในครอบครัวสูงนะคะ รักองค์กร รักที่ทำงาน มีความโอนอ่อนผ่อนปรนสูง และมีความสามารถในการปรับตัวที่ดีค่ะ ชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดาวพุธเดินจรร่วมกับดาวอาทิตย์ เดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎค่ะ ซึ่งดาวคู่อาทิตย์พุธเนี่ยถือเป็นดาวคู่วิชาการนะคะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีสติปัญญาปราดเปรื่องค่ะ มีความคิดความอ่านที่ล้ำหน้าผู้อื่น เรียนรู้อะไรในเดือนนี้ ก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ แม้สิ่งที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย เมื่อหยิบจับทำก็จะทำได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วเลยล่ะค่ะ เรามาดูการงานของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้ ดาวการงานของท่านเนี่ยเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยหมายถึงความมั่นคงนะคะ ก็จะส่งผลให้การงานของชาวราศีกรกฎ เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดีค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำก็งานของท่านก็มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก แต่ก็ให้ระมัดระวังการงัดข้อกับหัวหน้างานเอาไว้สักนิดนะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองหางานเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ก็ถือเป็นโอกาสทองฝังเพชรของชาวราศีกรกฎที่ยังมองหางานอยู่นะคะ ถือเป็นโอกาสทองฝังเพชรของท่านเลยละค่ะ ก็รีบๆกันหน่อยนะคะ เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีโชคในเรื่องของงานค่ะ เรามาดูด้านการเงินกันบ้างนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎนั้นเดินจรในตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงชะตานะคะ ก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวการเงินเดินจรได้ตำแหน่งมหาจักรทับดวงชะตาค่ะ ตามโฉลกเนี่ยโบราณท่านกล่าวว่า มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นั่นแปลว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับกิจกรรมการงานในการหาเงินหน่อยนะคะ แต่ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่เงินกองทับตัวเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวการเงินของท่านเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ แล้วก็ส่งผลให้เอ่อเรื่องเงินเงินทองทองของท่านเนี่ยเกิดความมั่งคั่งเฟื่องฟูมั่นคงขึ้นค่ะ อีกเช่นเดียวกันนะ ในเรื่องของสภาพคล่องทางด้านการเงินของชาวราศีกรกฎก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ใครที่มีลูกหนี้อาจารย์กบแนะนำให้ใช้จังหวะของเดือนสิงหาเนี่ยไปทวงหนี้เลยนะคะ ถ้าทวงก็หวังผลได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูเรื่องรักๆใคร่ๆของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะโฟกัสเรื่องงานและเงินเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็ทำให้ท่านเนี่ยอาจจะลืมในเรื่องของรักๆใคร่ๆไปเลยละค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของคนรักคู่ครองสักนิดนะคะ คนรักคู่ครองของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยค้างคามาจากในช่วงก่อนเลย ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่ หรือว่าพาคนรักไป follow up เรื่องยาเรื่องการพบแพทย์ ก็ขอให้ดูแลกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ชาวราศีกรกฎและคนรักของท่านเนี่ยก็จะได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยละค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็บางทีคนรักของเราอาจจะมีสุขภาพเสื่อมโทรมไปบ้าง ก็จะหันมาใส่ใจและดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น ในช่วงของการหันมาดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภบ้างค่ะ โชคลาภของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งเก่าๆที่เคยทำเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึง โชคลาภที่มันเกิดจากผลงานเก่าๆค่ะ เราอาจจะทำเอาไว้แล้วตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เราเยอะแยะนัก แล้วก็ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ สิ่งเก่าๆที่ท่านได้สร้างไว้แล้วเนี่ย มันจะสร้างประโยชน์ให้ท่านในเดือนนี้แหละ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็แนะนำให้นำเลขในงวดก่อนวนกลับมาซื้อซ้ำอีกครั้งนะคะ อย่างตัวเลขที่ท่าน ซื้อไปแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ถูกเนี่ย ท่านก็ลองเอามาเลือกดูว่ามีเลขไหนที่ท่านถูกอกถูกใจไหม เอาว่าง่ายๆก็คือให้ซื้อเลขเดิมนั่นเองค่ะ ในเรื่องเคล็ดลับเสริมโชคเสริมลาภของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ท่านมีปากเรียกโชคเรียกทรัพย์ค่ะก็แนะนำให้ท่านอวยพรตัวเองที่หน้ากระจกทุกวันนะคะส่วนจะขอพรให้มันมีความสุขให้มีคนรักคนเมตตาเอ็นดูหรือจะขอพรให้เกิดโชคลาภก็เอาตามตามแต่ที่ท่านจะขอกันเลยนะคะ ข้อควรระวังค่ะ ในเมื่อเอ่อปากเรียกโชคเรียกทรัพย์อย่างนี้ก็ควรระวังว่าอย่าให้ปากไปแปดเปื้อนกับสิ่งที่อัปมงคลอะไรนะคะนั่นก็คือพยายามอย่าถมน้ำลายลงพื้นดินหรือว่าในโถชักโครกนะคะเพราะว่ากันว่า เวลามีเกณฑ์ปากเรียกทรัพย์เข้ามาเนี่ย ถ้าเราถมน้ำลายลงพื้นดินหรือว่าใส่ชักโครกเนี่ยมันจะทำให้ปากเรียกทรัพย์ของท่านเนี่ยเสื่อมลงไปได้ค่ะถ้าอยากถมน้ำลายก็ให้ถมใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ห่อเอาไปทิ้งถังขยะจะดีกว่านะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ